เจ๊มันคือดอกอะไร กำลังถ่ายคลิปอยู่มันคือดอกอะไรคะ หอมจังเลย ดอกลีลาวดี ใบงามงาม เจ๊บอกว่าคือดอกลีลาวดีนะคะ ดอกลีลาวดียูพะมิวเคยลงไปที่ช่องยูพะมิวเฉยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาเขียนลงใต้คลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะ สวยเนาะ คราวนี้เราได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ
นี่ไงเดินมาถ่ายตรงนั้นก็ได้เลยเดินมาเนี่ย
นั่นมันต้นอะไร
ลุกขึ้นมาเดิน
พอดีเห็นพุ่มนี้มันสวยหนูก็เลยมาเจาะพุ่มนี้ก่อนเลย
นี่ไงดูพุ่ม
แหงนมอง นี่นะคะ ดูแม่บ้านเราใส่เสื้อสีชมพูชมพูนะคะ
ไม่ได้ราคาสายคิตตี้
<laughs> แม่บ้านสายคิตตี้ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ลูกบ้านก็สายมิกกี้เมาส์นะคะ <laughs> ไหนไหน
นี่
พุ่มไหน เออต้นนี้สวยจริงๆด้วย ลูกบ้านก็เพิ่งตื่นนะคะนอนกินบ้านกินเมือง ให้หนูช่วยไหมเจ๊หนูช่วยดูอ่ะ
ไม่ต้องให้กำลังใจ
นี่นะคะ ชีวิตเจ้าของแมนชั่นเขากวาดตึกกันอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ไม่ใช่เจ้าของค่ะ เป็นลูกจ้างลูกจ้างจริงๆไม่ใช่นี่เราเป็นแม่จ้าง
แม่จ้าง
แม่เขาจ้างเรา
แม่จ้างนะคะ
ไม่ใช่ลูกจ้าง
ลูกต้องทำนะคะ แล้วเรามายืนหัวเราะเขาทำไมเนี่ย
ความทุกข์ของคนอื่นมันคือความสุขของเรา
ความทุกข์ของคนอื่นคือความสุขของเราใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้อะดอกแก้วปะไม่รู้นะ
มันหอมต้นนี้นะที่หนูหอม
ดมไหมเคยดมไหม
เอ้ยอันนี้เขาเรียกต้นกระถินใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้ว
ต้นกระถิน ยอดกระถินนี่เด็กกินได้สบายนะคะ อุ้ยไม่อยากให้ดูเล็บนะคะ เล็บแบบขึ้นนะคะ นี่ เล็บพังหมดเลย โอ้โหกวาดเล็บเลยจ้ะ แผ่นดอกสวยๆก่อนละ พี่เขาเป็นทุกอย่างให้ที่นี่เลยนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ
ยกเว้นเจ้าของยกเว้นการเป็นเจ้าของ
<laughs> ยกเว้นคนเป็นเจ้าของ อีกไม่ช้าไม่นานก็ได้เป็นนะคะ นี่ดอกนี้สวยจริงๆด้วย โอ้ยเผลอแป๊บเดียวผ่านไป4 นาทีแล้ว เดี๋ยวพี่ๆเขาจะแบบเนาะดูนานไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้อยู่หลังตึกแมนชั่นนะคะ พอดีพี่เขามาทำงานก็ชวนมาด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะนอนอุตุไม่ยอมตื่นนะคะ เจ๊เก็บพุงออกทีวีเก็บพุง
คืนนี้รอชมการเล่นคุณนะคะ
<laughs>
นัดไฟกับตัวเอง
เราจบที่ดอกนี้แล้วกันเนาะ
ใช่แล้ว